สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อ คุณกำลังจะได้รับพรสิ่งใดจากองค์พระพิฆเนศนะคะ คุณกำลังจะได้รับพรสิ่งใดจากองค์พระพิฆเนศมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3ชุดนะคะไพ่ชุดที่1ไพ่ชุดที่2และไพ่ชุดที่3ค่ะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะหลับตาระลึกถึงองค์พ่อปู่พิฆเนศนะคะ ว่าท่านจะประทานพรสิ่งใดให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคุณกำลังจะได้รับพรใดจากท่าน ทำสมาธิให้นิ่งแล้วเลือกไพ่นะคะกองที่1กองที่2หรือไพ่กองที่3ค่ะ หรือจะเลือกทั้ง3กองก็ได้นะคะแล้วแต่คุณเลย หรือจะเลือกกอง1กอง2หรือกอง2กอง3ก็ได้หรือจะเลือกทั้ง3กองก็ได้แล้วแต่คุณค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายจากไพ่พระพิฆเนศท่านกำลังจะประทานพรสิ่งใดให้กับคุณนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับพรสิ่งใดจากองค์พ่อปู่พิฆเนศนะ คนที่เลือกไพ่ชุดที่1นี้นะคะ ได้ไพ่ Chariot ได้ไพ่5ถ้วย ได้ไพ่1เหรียญ ได้ไพ่ The Sun และได้ไพ่ Queen ไม้นะคะพรที่คุณกำลังจะได้รับจากองค์พระพิฆเนศนะท่านบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือเรื่องราวที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณพบเจอกับความผิดหวัง นะคะพบเจอกับความผิดหวัง เรื่องราวต่างๆมากมายนะคะที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์ใจ นะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและในเรื่องของการเงินนะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินภาระเรื่องงานทำไมมันหนักเหลือเกินนะภาระรายจ่ายก็เยอะมากเหลือเกินนะเหมือนกับคุณอาจจะต้องแบบแบกภาระคนเดียวทั้งในเรื่องของการงาน ภาระความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะคะเหมือนคุณแบกเอาไว้คนเดียวเลยนะ องค์ปู่พิฆเนศท่านมองเห็นถึงความทุกข์ใจของคุณตรงนี้มองเห็นถึงความยากลำบากในชีวิตคุณนะคะ ท่านกำลังจะประทานพร นะคะอันดับแรกเลยคือในเรื่องของการเงิน คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องการเงินเข้ามานะคะและหลังจากการเงินคุณเริ่มดีขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานตามมาด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1พ่อปู่พิฆเนศกำลังจะประทานพรให้กับคุณในเรื่องของการเงิน และในความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นทั้งการเงินและการงาน นะคะจากนี้ไป ความทุกข์ใจของคุณที่ผ่านมาจะมาลายหายสิ้น คุณจะมีแต่ความสุข มีความสำเร็จ มีความสมหวัง นะคะ มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานคุณ นะคะ ในเรื่องของการเงินคุณก็จะมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือขึ้น ถึงแม้คุณจะมีภาระรายจ่ายมากมายเพียงใดก็ตามนะคะ แต่สถานการณ์การเงินของคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือพรที่คุณกำลังจะได้รับจากองค์พระพิฆเนศนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะคะ คุณกำลังจะได้รับพรใดจากองค์พระพิฆเนศนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ถึงเวลาแล้วที่องค์พ่อปู่จะนำพาคู่ครองที่ดี ความรักที่ดีมาให้กับคุณ นะคะไพ่ Wheel of Fortune ในเร็วๆนี้คุณจะสัมผัสได้ถึง ชีวิตของคุณที่มีการเปลี่ยนแปลง โดยที่คุณเองก็ไม่คาดคิดนะคะไพ่ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนให้คุณ ขึ้นไปสู่จุดสูงของชีวิต ขึ้นไปสู่จุดที่สมบูรณ์ของชีวิตนะคะ คุณจะได้คู่ที่ดีเข้ามา คู่คนนี้จะเป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณ เป็นคู่ที่เข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมาดูแลคุณให้มีชีวิตความเป็นอยู่ ที่สมบูรณ์ นะคะ มีชีวิตครอบครัว ที่เติมเต็ม ที่คุณเอง เฝ้ารอ นะคะว่าอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่ดี อยากจะมีชีวิตคู่ที่ดี ท่านรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ของคุณ ท่านรู้ถึงความต้องการตรงนี้ของคุณนะคะ และท่านกำลังจะประทานพรสิ่งนั้นให้กับคุณ สิ่งที่คุณเคยอึดอัด สิ่งที่คุณเคยรอคอยมานานแสนนานนะคะ โชคชะตาฟ้าเปิดนะคะ พระพิฆเนศท่านจะนำพา มาให้กับคุณนะคะ เตรียมตัว รับความสุข รับความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะคนที่องค์ปู่นำพามาให้เป็นคู่ครองของคุณนำพาให้มาเป็นคู่รักของคุณ คนคนนี้จะมีความมั่นคง นะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินทางด้านฐานะ ทั้งไพ่10เหรียญและไพ่10ถ้วยที่คุณได้นะคะ และมีไพ่เลเวอร์เข้ามา มีไพ่พรจากองค์พ่อปู่เข้ามา ท่านจะมาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้คู่ครองที่ดี คนคนนี้เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่มีความมั่นคง ทั้งทางด้านฐานะการเงินและในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความคิด นะ เขามีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู หรือเขาเรียกว่าเป็นคู่อุปถัมภ์ในชีวิตคุณเลยก็ว่าได้นะคะ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ ที่องค์ปู่กำลังจะประทานให้กับคุณนะคะ ในเรื่องความรัก ในเรื่องคู่ครองที่ดี คู่บุญบารมี คู่อุปถัมภ์ค้ำชูของคุณกำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จากพรหมลิขิตจากองค์พระพิฆเนศนะคะ ขอให้คุณได้สำเร็จสมหวังตามที่หน้าไพ่ขึ้นมานะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่3นะคะ คุณกำลังจะได้รับพรสิ่งใดจากองค์พระพิฆเนศนะคะ ได้ไพ่ควีนเหรียญ ได้ไพ่9เหรียญ ได้ไพ่คิงถ้วย ได้ไพ่1ดาบ และ ได้ไพ่เดอะฟูล ชีวิตคุณกำลังจะมีความสุข นะคะ ชีวิตคุณกำลังจะได้รับความสุข ความสุขทั้งในเรื่องของความรักและความสุขในเรื่องของการเงิน นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนี้จะเป็นสิ่งที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ นะทำให้คุณได้หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่คุณเคยพบเจอมา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ก้าวผ่าน ปัญหาเรื่องราวต่างๆ ความทุกข์ต่างๆของคุณ นะคะ ท่านจะประทานพรให้คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงิน และท่านจะประทานพรให้คุณได้พบเจอคู่ครองที่ดี นะคะไพ่คิงถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่สุภาพ และเป็นคนที่ เวลาคุณได้อยู่ใกล้แล้วเนี่ย เขาจะเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่คุณค่อนข้างดีมาก คนคนนี้จะเป็นคนที่นอกจากเขาจะดูแลคุณดีแล้วเนี่ย เขายังดูแลไปถึงคนรอบข้างรอบตัวคุณ หรือญาติพี่น้องคุณคนในครอบครัวคุณด้วยเช่นกัน นะคะ พรที่คุณกำลังจะได้รับ จากองค์พ่อปู่พิฆเนศก็คือในเรื่องการเงิน นะคะ ในเรื่องความรักคุณก็จะได้เจอคู่ครองที่ดีนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับแล้วนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง นะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ได้ไพ่ The Fool คือการหลุดพ้น นะคะ การหลุดพ้นจากเรื่องราวต่างๆ ปัญหาต่างๆ คุณจะมีความสุขกับตัวคุณเอง นะคะ มีความสุขทางด้านการงานการเงินและในเรื่องความรักค่ะ การเงินคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวละนะคะ อันนี้ก็คือพรที่คุณกำลังจะได้รับจากองค์พ่อปู่พิฆเนศสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่3ค่ะ